านเฮาเด้อมาเด้อ
สบายดีทุกคนเนาะ
บ่สู่ทุกคนมาเด้อ
หลังจากที่กินข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง
ทำไมบ่เวลา
พากันลงมาสิมีอ่าการแจกโรงทานพี่น้องข้าวโพด
เนาะ มาหิมาเออ
กับน้ำ
ผู้ใดบ่ได้มาแล้วบ่ได้บุญน้ำเพิ่นแล้วเออเนาะเออมา
จากเอื้อยทางเมืองนอกเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพี่น้องเอ้ย
เออเออลูกหลานเฮากาใครได้ฮดได้สงและเป็นผู้จบผู้งามใด
มาทาง ยูทูบเบอร์อะไรพี่น้องลูกหลานทีมงานบ่าวบอยเนาะทางน้ำทางข้าวโพด
เพื่อต้องพันแขนคนต่างงามชิมนั่งมุ่งค่าตั้งตาแขวขาวงามป่านแวนเมื่อเอาแห้งนั่งข้าประบป่านผู้ใดผู้ใดได้ฮดได้สงเนาะ
เฮามากับลูกสาวพี่น้องขี่รถจักรมา แต่ว่ากฐินน่ะถ่าถ่าอยู่เฮือนแม่มินี่บ
ทั้งอุดมส่มรวมสมบูรณ์ไปด้วยเงินคำกำแก้วจันเด้อเอา
ได้ลงมานำ งานบุญยกยอดซอผ้าหน้าห้อยปังพี่น้องเมืองสองคอนเนาะยกยอดซ้อผ้าพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าฮดอยู่
เนาะ เอา
จักยอดเนาะสองสี่หก
เอาเด้อเอาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้เรือผู้สร้างข้าวว่าเนาะ
เจ็ด เจ็ดยอด
เออเพื่อลมบาดจอดตะบอดบาดเข่าจะแค่ไหนบัดนี้เนาะเด้อเอา
ศาลาเขาเจ้ากำลังมักใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ
ให้มามามาซาชาลาช่วยให้จบให้งานเอาเด้
ไว้แม่
อมาเด้อ
เจ้าบ่ได้ธรรมดาเลยเนาะมีผู้บ่าวพลังป้าหล่อหล่อ
ลูกหลานบ่บอยปั่นนี่มันงามอยู่
แววว่าแบบ
อีแม่
แล้ว
คือมันหล่อแท้
อืมงามนะ
ตื่นได้มาหดได้ทรงนี่มัน
เนาะหน้าตาดีเนาะ
เออ
แห้งน้ำตื้มไปเลยเนาะเออ
อีแม่เฮามีผู้บ่าวพลังพี่น้องเอ้ย ตายังผู้บ่าวอยู่เนาะอีแม่
เด้อ
โดย
มาน่ะเฒ่าละโอ้
ยัง ยังงามอยู่นะ
เออ
จดไว้จดไว้ต่อยอดจะพาจด
เขาว่าภาษากีบแล้วนี่นะ
เยอะ
ไว้แม่
อี
ว่าก็อัน
เอามา
เขาว่าเขามีเวียกเขาว่าว่างว่างเขาก็ว่าง
เบิดละบ่ เบิดละเข้าไปหานั่ง
เออเออ
แล้ว
หาบอนนั่งเอามาเด้อมาเด้อบรรดาเสียดาเฮียลาบรรดาเจ้
เสี่ยวเลี้ยงดีก็ดอกเบิ่งดูหน้านะ
เออ ละ
เมา
ไปเด้อไปเด้อ
เออ
ไปเฮือนเสี่ยว
เลือดเสี่ยวเสี่ยวเกลือ
อ้าวโฮ
โอ้
โซ
ย
โฮโซ
นั่นแหละนะ
เสี่ยวข้ามเสี่ยวคูณได้แม่
เสี่ยวดีเสี่ยวเลือกเรือเกลืออิ่ม
แม่นี่แม่เอ้ย
ท่อบกท่อบแห้งนอน
และผู้ใดอยากได้วัตถุมงคลตอน
หาหายากได้แม่แบบนี้
แม่หายัง
ตีนยอดเจ้าข้านี่จะมาเอา
ไปลังไปเฮือน
เออ
เด้อ
ลังเสี่ยวเลยเสืออยู่ผู้เดียว
นี่ยังบ่หลายยังอีกว่านั้นนี่
เออแม่น
อันนี้เสี่ยวอ่ะเสี่ยวหักเสี่ยวแพง
ยังสองขีด
บัดบัดเสี่ยวไปหาเฮาก็ส่ำเฮามีหั้นแหละ
ลี เออถ้ามามี
อันนี้ก็ยังบ่
แม่น
สิตอบโต้คือหมู่ก็มัน
หลายยังสองสามอันสมเงิน
แม่น
เป็นได้แต่สาม
สม
แม่น
ฐานะพัฒนามันเนาะ
คำเนี่ย เอ่อเพียงแต่หก
แม่นแม่
อืม
สิบบาทเท่านั้น
เดี๋ยวโอ๊ยกูละอายมึงว่ะเอ้ยว่ะ
เนาะ
มึงสิอายเฮ็ดหยัง
สมเงินสมคำตอนตีนยอดเจ้าผ้า
กูอายกูกูถูกกับกูหน้าดำว่ะ
เด้อ มาเด้อ
มันก็หัวมันก็ได้
มามามา
กูถูกกับกูหน้าดำว่ะ
เออ
โรงทานมีหลายอยู่บ่อีแม่
เอาไปโดดีเดะหลาย
บ่โรงทานหลายคนอยู่บ่
ยังบ่ละวะได้ได
บ่มีบ่หึ
เอา
คือบ่เฮ็ด
คือบ่มีเนาะ
ปรารถนาเอาเด้ออันฮดทงน่ะปรารถนาเอาเออฮดทง
เนาะ
สิเตรียมพิธียกยอดช่อฟ้าแล้วได้พี่น้องจ้า
ปรารถนาเอาจะไปจบได้งามได้ที่ไล่ใต้เจก็แล้วแต่ไปแต่มันแหละเออเนาะ
ผู้หญิงจ่อยพี่น้อง กบน่ะบ่มีปลาอีจ่อยน่ะอยู่ห่มก็ได้
ฮะพ่อบุญเมือง บุญวะบุญตา
บ่ได้แจกพี่น้องเบิ่งเด็กน้อยถาซ้อนรอนอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
เอาไรเอาเอาเอา
โอ้โหสามร้อยกว่าพัก
เชื่อไว้นะว่า
เอาให้คันได้แจกละแจกเราได้พออีมินเอ้ย
เออ เชื่อไว้นะ
เออ เอา
เอาไล่หายไล่หาย เออ เออ
ไปแจกแม่เยี่ย
เอาใช้แล้วยังขีดนึง นี่ เออเออ
อืม
นอนนี่ไร
เปิดแล้วเปิดแล้วเด้อ
นอนนี่ไร เอา บันนี้ แม่กองบ้านโนนมีไร
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วโอ้โหโอ้เอ้า
โนนมีไร หนึ่งแสนกีบ
เสียงบ่มีเลย
หนึ่งแสนกีบ
ไปกินกันเสี่ยวเสียง
หลายจะใบของเรา
เสียงแหบแล้ว เสี่ยวเฮ็ดเสียน
อยากใส่ยัง
เสี่ยว
ปะยอดจอฟ้าหลายจะใบ
สามอย่าง
ห้าแสนกีบชื่อนั่นแหละ
ฮือฮือฮือเจ้าฮือ
อีจอยอยู่ไส
มึงยา
ข้าวพัน ท่านวิทย์
มึงยาพี่น้องเอ้ย
กับนาง เป็นผู้สอน
จ้อยเอ้ยเขาลุ่มแล้วนี่
เพชรผู้สอน
เจิงเจ้า
หา
ลงทานเฮ้ยเวอเวอ
บ้านคุณลำพันธ์เมืองกาต่างทอง
ลงทานบ่มี บ่
เออมีแต่นี่แหละ
ห้าแสนกีบ
อุ้ย
เจ๊ใหญ่เจ๊ดีผู้เดียวเลย
ห้าแสนกีบเนาะเออสาธุ
เออ
เยดีเยแห้งเด้
สาธุเด้อ
อ
ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายเคยมีบุญหลายอยู่เนียนยาวกว้างดวงชะตาก็ให้มันชาติพันก็ให้เที่ยงอย่าได้เอียงได้ล่มจมเป็นในชื่อตรงให้เจ้าก้องเงินมันพันปีเป็นพันมาโอกาสไทยพญาไทยให้สายเว้นจะเป็นหนีนะ
ทั้ง
จะมีใจได้ไหลห้อมผู้สุยางเด้ออย่าได้ทุกข์จำตาอย่าได้ทุกข์จำเต้าให้ค่อยได้กันแต่เงินอายุวันโนสุขังพาลังนะเออ
ทั้งเองนะเฮ้ยเนี่ย ทั้งเองเองว่ะ
พี่โดเนาะ อัน
เออของเจ้าภาพ
มามากับไผน่ะ
อันนี้เด้ท่านจะเอาเนี่ยเต็มเงินเต็มคำเนี่ยหกสิบบาท ใช้แผ่ทอง
เร็ว
มีประตูสวรรค์สี่สิบบาท
ระวังลงนะเด้อ
ประตูสวรรค์สี่สิบบาท
มวยมวย
เงียง โอ้ นี่รวบรวบ
เย็นบ่
ทางน่ะแจกกระโพดพี่น้องแจกน้ำ
อืม
น้ำก็เย็นน้ำบ่ทันซ้ำเฮ้ย
อันเพื่อนเพื่อรอเขาเจ้าอยู่สุภาพนะมันสิโดนเด้
ก็แม่นหั้นแหละมันสิ
เพื่อ
มันเจ็ดยอดเพื่อสิขึ้นแต่ละยอด
เพื่อเจ็ดยอดหั้นนะพี่น้องบัดนี้เพื่อสิขึ้นอีกแต่ละยอดแต่ละยอดเนาะหากะแจกให้เขาเจ้ากินก่อนเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็ มารอถ่าอยู่เรื่องสุภาพก็เขาเจ้าก็หิวน้ำหิวใน
เออลมมาแล้วเย็นเด้เฮ้ย โอ้มีแห้งเด้
แจกให้เขาเจ้ากินก่อน
มีแห้งเด้ ตัวขี่รถใหญ่มาน่ะ
คือจวักมาปะนังที่เมื่อแล้วเนี่ย
สองคน
เด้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 
ไผอยู่สวนบักหำบ่
พอมันติ
พอมันออกมาบ่
ที่บอกออกมาติ
จังว่ะ กูอยากมันนอนรับป๋าสวนน่ะดอก
ลามันบอกว่า
คนคนก็คือบ่อยากลายปานใดเฮ้ยเนาะ เด้น่ะเฮ้ยลงท่านบ่น่ะเฮ้ย กำลังแก่มานะเฮ้ยเอ็งว่าแม่นนะฮะ
โอ้ยมาจ้าก็สิไปเรียนคิว
อู้เสียง
<laughs> ซาแสง
เนาะไปหาเรียนคิวก็เอาเอาวัดตื่มก่อน สาธุบุญพี่น้องเอ้ยปีแล้วสุภาพก็มาแจกนะเฮ้ยเนาะ แม่นบ่ บ่บ่หลายเท่าสุดนะเนาะดาวเนาะ เออ สุดอะสุดเฮาจะเป็นวิน อืม
อันนี้เอออันนี้เขามีแต่ยกกระพาเอาหน่อยลงมาสวยอย่างนี้นะ
ไอ้เอื้อยเนี่ยไอ้เอื้อยเนี่ย
คนหลายปานใดเนาะ ของแจกนี่หลาย
เป็นได้อาการมึง ฮะดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
เออดี เบิดยาเท่านั้นน่ะ ใส่สโลมกับชักยาหั่นใด
ว่ามันก็ไปหาหกร้อยว่านนี่ก็ไป
มาหาหมอน่ะ
เออหาหมอ เป็นหนี้ร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวนี้น่ะอีตายเน่ามึงโพดโพ ใส่ยาแล้วเป็นหนี แล้วพื้นแล้วก็แม่นไปโลดแม่นบ่เออมีแห้งแล้วไปโลดอืม อืม
แล้วก็ใช้ แป้งกับแท้แม่
อ่าเจ้าน่ะมีไอเลินบ่ เออเพิ่นมาแจกน้ำพี่น้องอันนั้นยายหยังยายบุญ เออมาแจกน้ำ มากันจักคนแหละนะ เออ เจมาลาบ่ได้ลงมาบ่
มาลาผ้า
ไปไปมื้อนี้ เออ อืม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  เพิ่นมาแจกน้ำเขาบ่าวมีกับเพิ่นเอาผู้บ่าวมีผู้ เออ อ่า อืม ว่าพื้นยายแปรพี่น้องเอ้ยลงเว้าในคลิปจักแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีอยากหายลูกก็บ่จักหรือพี่น้องเอ้ย
ที่รถตากหงายท้องแล้วบ่
อีซัวสิดีกับลูกเจ้าของคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากหายลูกว่าจักไปไสยันไปบ่ถูกปองถูกห้องแล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจักกันแม่นอีหลีหรืออีเหล่นพี่น้องเอ้ย ก็ตามเพิ่นเว้าเฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นเว้าหลุดปากออกมา อยากให้ลูกแห้งลูกไปบ่มาอิหยังบัดนี้เป็นรูปแล้วอิหยังบัดนี้ <laughs> โอ้ยสิหัวดังๆซะดอกสาธุให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัวพี่น้องป้อนไส้น้ำเพิ่นก่อนเอาแล้วบ่ออกเต็มกระเป๋าเหลือกระเป๋าเหลือใส่เหลือจ่ายเหลือกินเหลือทานพี่น้องเอ้ย
โชคไซโชคไซ
ผู้เอาบุญมาให้ก็จะแม่นผู้งามผู้จบ
อ้าว
<laughs>
คือคือผัวไส้มา
เออ <laughs> แม่น <coughs> ผู้ทีมงานบ่าวมีพี่น้อง
เอาไม่ตนชุ่มแต่ว่า
เฮาโทรหาน้องซีนัดกันอยู่เฮือนแม่มินี่นางมาเฮาไปไปหาเสี่ยวเฮามึงมาหากูอยู่ฮะมึงกินข้าวปุ้นแล้วเออ
ประชาชนเอานะ ฮะได้กินแล้วร้อยโอ้ยดีใจน้ำร้านข่อยพี่น้องรอดตาย
<laughs> หลอดตาเกลือเกลือมันตายบ่ได้ผัวแม่อีเน่ามึง <laughs> ทงยามบ่
ยืมน้ำบ่ดาว
สาธุ
ภรรยาเพิ่นบ่รู้
อยู่มีแฮงพบพ้อแต่สิ่งดีๆพี่น้องเอ้ยป้อนทงยามนำเพิ่นอีกเกินจะแม่นอยากทำบุญเนี่ยคันมีเงินนะบางเทื่อจะบ่มีเงินสิทำบุญน่ะความมันนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยบุญก็อยากทำเนาะเงินพอบ่มีนะพ่ออีมิน
แม่ไป
โอ้ <coughs> มีผัดบ่หลายจกไปผัดเบิดซ้ำจักหน่อยสิว่าบ่มีมันสิบ่มีอีหลี
มีบ่หลาย
แม่นเออเพิ่นสิเอามาตั้งนี่เนาะบักบอยคือบ่มาวะบ่แยะ
กินไอศครีมเลี้ยงนี่
บักบอยคือบ่มามันเฮ็ดหยัง
เจิงเออแม่นเพิ่นป้อนบาทยกยอดโซฟาพี่น้องเนาะป้อนบาท
อ๋อ ไปตักกินน้ำนั่น
พี่น้องเอ้ย
เออบ่มีอาบ่มีอาป้อนแล้วเด้สองเทื่อป้อนแหละ
นี่นี่
เทื่อละซาวบาทเบิดแล้ว
นั่นนะ
คือกันคือบ่มี
กำลังลังไหลมานี่เด้นี่เด้
บ่มีเงินน้อยอืม
แม่น
ทีมงานบ่าวมี
เพิ่นผู้แจกจะอิ่มอกอิ่มใจครับพ่อ
ปะทะทีมงานบ่าวมีพี่น้องทีมงานบ่าวบอยปะทะทีมงานบ่าวมีเนาะ
ทางเนาะ
อีเหน่ามึง
เกือบได้แมลงมาหลอดเนาะแมลงนี่เนาะ
เสียน้อยมึงติบ่
แมลงมาหลอดอยู่เนาะแมลง
ไอ้กระจ่อยก็จ้องกว่าเก่ามึงไหนสิ มาปะทะกับทีมงานบ่าวหมีพี่น้อง ของบ่าวหมีน่ะน้ำอัดลมพี่น้องจ้าหยินใส่แก้ว โอ้ยพังกระเสียงเนี่ยอยากซีมได้ว่าแล้วก็เฮ้ย
เอาดิ
ยันไอ
โอ้ยกินแนวอื่นยังกิน
เนาะ <laughs> อยากกินน้ำเขียวเด้ จอยเอ้ยเอาน้ำเอาน้ำเขียวมากินหน่อยเฮ้ย เอา
แต่เจ้าเห็นกระเนียมหนามันอยู่เฮ้ย
ใส่หูหลูบมัน มันสิไปเอาเป็นขวดมาได้เบอร์ กูให้เอาเป็นจอกเออมันเอาเป็นจอก
เดี๋ยวนี้ดูเขาก็ขายดีเนาะ
จังสิบ่ขายดีแนวใด ป้ามวยน่ะมีสามธงเราก็ใส่ให้สามธงโลดเราบ่ได้สอ
<laughs> ป้านางงาม นางงามจักรวาล
กินข้าวปุ้นจากเขาซะ สบายดีป่ะ
คือว่าอยู่น้ำผู้บ่าวเมืองนอกคือลงมาแล้ว
ขึ้นฮอดมาไฮโลมาเบิด
อีเนา
ร้อยบาท
อีเนามึงเอ้ย เมื่อแล้วผู้บ่าวเมืองนอกนะ
จักเด้ลงมาป้าผู้บ่าวเมืองนอกขึ้นฮอดมาไฮโล
<laughs>
บ่ทันได้เขาแก้วเขาแล้ว
โอ้ย โอ้ยเออ
ว่าเมืองนอกอยากลองขี่สร้างเมืองว่าให้ขี่ไปพออยาก
ให้ขี่สร้างเขาบอกขี่บ่อย่าขี่หมดบ่
มีทงยางเนาะ
บ่หลายคือปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วนี่ช่วงเฮามาแจกลงทานนะคนหลายกว่านี้จักงานบุญหยังพี่น้องงานบุญกลุ่มเขาหรือผาป่าหรืออิหยังนี่แหละอันนี้งานบุญหยกยอดสภาพี่น้องจ้า ขึ้นซิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่ทันพี่น้องเขาเจ้าเล่นเก็บเงิน
บ่ทันเฮาเราบ่
บ่ทัน
เราบ่จักว่าเขาเจ้าสิวางเงินเนาะ
จนสิเหยียบหัวกัน
มันลงมันลง นี่นะ หมอน้อยแต่ยังได้สี่สิบบาท
เออ
ไปมวยเริ่มลายแล้วเขาไปไปไปนั่งอยู่บน
เขาเหยียบอยู่เด้อ
ท่านท่านมีผู้ญาติมันสิมีสีสันเนาะ
อ่า
หน้านี่เลย นี่เลยสี่สิบบาท
อืม
คือยังก็
ทำ
ก็ม่วนเนาะก็เจ้า
<laughs>
แล้วก็แล้วก็พาไปตามเมื่อทางน้ำแข็งค่ะ
ทางไผ
เอาเมื่อใช้เลย
บ้าผู้
เอามือใส่
สีแดงผู้ ตัวน้อย
มามาแต่เฮือนไอ้มิ้นเนี่ยนะ
อ้าว
ตาเอามือเลย
อ้าว
เอาเมื่อใส่
ทางใส่
บ่สีแดงน้อยพุ่น
เออก็เอาก็ใส่ของเฮาเมื่อก็ได้ กันนะ